ใหญ่กว่ากัน
เออ เอามาเอามาเห็นหางแหละ
อ่า
เห็นหางเอ้ย
เอ้ ย
เฮ้
นี่ เอ้ยใหญ่กว่า
ยเด็ดเด็ดเด็ดพี่น้องพ่อใหญ่เราอยากก้อยกุ้งก็เลยสอนกุ้ง ถือกี่พอ มันเฟื่อฟัง นี่ดิพี่น้อง
เก็บมือยิบนึงไปตำให้ คนพิการกิน อยากก็พ้นกุ้งผมโตหัวยายว่าหัวยายสา
ปัดเอาน้ำฟังมัน นี่ พ่อก่อยแล้วพี่น้องซ้ำสื่อ20 บาทพุ่นน่ะนี่ ได้ปลารดนำตัวหนึ่ง นี่เด้ เรื่องเขาพ่อ เขาอยู่พี่น้องเขาอยู่ เออ
เขาไม่กี่เห็นบอก
เขาอยู่
ฮะ
ปลาขาวใส่นี่ถุงแยงนี่ไว้ในปูเอาขึ้น
เออก็ได้
กุ้งไปเบิ่งพ่อใหญ่ใส่เราอันว่านแหอีกก่อน กุ้งพ่อก่อยเลยล่ะ คือเฮ็ดโจโลอยู่เนาะแถวนั้น <laughs>
ลูกหลานแล้วมันเป็น
อากาศร้อนมาหาอยู่หากินพี่น้อง
ถึงไปยังนี่เบิด นี่อันนี้ใส่ถุงแยง
ส่วนบ่
นั่นเก็บเอา เก็บเอา
ปลาดุกอีกแล้ว
ถุงแยงใส่ ปักมือพอนี่ละใส่
มันยังอยู่อยู่เด้เตะ
นี่
ปลาดุก น่ะ ลาดลาดพี่น้องนะลูกชายก็ได้ขึ้นมา ในเขตอำเภอน้ำยืนน่าจะรวยน้ำคุณทางไหนลงปลากับคอมเมนต์บอกให้เด้อพี่น้องเด้อ นัดกันแน่มักหากินได้งานนี้ <laughs> มีโปรแกรมจังไดก็แจ้งแม่ต้อยแน่เพราะยังใส่แล้วมักหากินพี่น้อง
เอาที่ไหนได้ล่ะ
เออ
มันขึ้นมาทั้ง
ยังมันดีมึง
จะขึ้นไปทั้ง
มันก็เลื่อน
พอลงเวียนอ้อม มันละตีนฟังคุณ
แม่เฮายังเมามันอยู่กับอันการสอนอยู่ <laughs> เดี๋ยวปัดกุ้งได้ฟังอีกก่อน พอได้ไปตืมกันพ่อใหญ่แล้วหิวเขาว พ่อใหญ่น้อยจะเอากุ้งไปก่อยไปหยังล่ะเครื่องก็มีในเถียงนั่น
ตัวน้อยตัวใหญ่บ่ ตัวน้อยอุ้ม
เอาไปให้แม่เฮาเด้อ ให้พ่อการก่อยเด้อกุ้งเด้อแม่เศร้าสอนล่ะ
ตัวสองตัว
นี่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 
เอาใส่ไอ้ต้อยเอาใส่กู ตัวนี้นี่หัวล่ะ
ว่า
อีกตัวหนึ่งไว้ลงพุ่น
อ่ะนี่หัวเอามา
ตัวใหญ่ปะ
ตัวใหญ่บ่ลูกตัวนี้
ใช่อยู่
บ่ เดี๋ยวให้ฝาเอาขึ้นเด้อเอาปลาขึ้นให้บักอ้วนก่อน เอากุ้งไปให้บักอ้วนไปให้พ่อใหญ่หมีก่อยเด้อ ไปให้หมี
แน่สีนี้นังคือบ่เอานั่นมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอากุ้งขึ้นให้บักวินบักว่าอ่ะ เอาว่าอ่ะไปให้ปูหมีเด้อ ก่อยให้พ่อการกินเด้อ ผักหอมผักหยังก็มีเบิดละอยู่เสียงน่ะ
เอ้ยแม่
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวสิพร้อมกัน
<laughs> เมามัน
พร้อมกัน
เปิดอันนั้นไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เปิดกระสังไว้ค่ะว่า กล่องวันใดจับได้เทื่อละอันได้นี่
ของไผสิใหญ่กว่ากัน
เออ เอาว่าเอาว่าเห็นหางแล้ว <laughs> เห็นหางเอ้ย
เอาเอ้ย
เฮ้
นี่
เอ้ยใหญ่กว่า
ยเด็ดเด็ดเด็ดพอใหญ่กลัว
โอ้ยติดแน่ติติดแน่
พอใหญ่กลัววะ
นี่
นี่
เฮ้ยมันแลนน้ำกลนกัน
เอ้ย มาแล้วพี่น้องมาแล้ว คนละแต้มครับพ่อ
เฮ้ย สุดยอดแน่
<laughs> สุดยอดเลยพี่น้อง
มันเหรอ
มัน
ล่างไป
พ่อใหญ่หน่อยก็ว่าเอาแต่ขี้เหือขี้ใหม่อยู่หัน พ่อใหญ่หน่อย
เป็นไงมันเบิดโลด
เอาขึ้นให้เบิด
บ้านคืนให้เบิดเด้อพ่อเด้อลูกเคยจะว่า
โอ้
แม่แสนสอนอีกอยู่บ่ข่อยว่างวิ่งเลยเด้อนี่
กำลังสิ ให้มันไปไล่มันบึนกันเลย
พ่อก้อยแล้ว เอาไปให้บอกว่าไปให้พ่อการก้อยแล้ว
มาแล้ว ว่าท่านได้ไล่จอยมาแล้ว
เบิดละไล่อ้อมแหจนเบิด
นี่ ศูนย์ตัวอัน
พี่คืนเลยบ่เจ้า
กำมันยุบนี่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 ไปทางทางมึงทางมึง ทางมึง
นั่นน่ะ
ออกบ่
จาก
สู้นี่เลยพี่น้อง
อุ้ยพี่
รุ่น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 หุ้มแพ้น้ำเขา
เอาปลาเค็งดึงออกไว้
พี่น้องเอ้ย
ไปใส่วะ
เอา
มาใหม่บอกไงหมดสอนบ่ขึ้นเนาะ
งึดเลย
สอนได้สอนเอาครับ
เอา
น้ำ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 
อยู่
อยู่
เฮ้ย
อยู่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 
จนว่า
มันหลุดมือ
<laughs>
อยู่ทางใดเนาะคือพันครับแต่เนาะมันเนาะ ปลาอยู่ทางใดเนาะ
เออหลงลมแล้วเว้ย
โอ้ยปกติพ่อตัวมีแต่ตัวใหม่
เออ
ว่าไงดอกเป็น
บ่ใหญ่ซ้ำสองแต้มมาหันพี่น้อง
ว่าปน
<laughs>
ควรกินสองคน
มื้อแลงเฮ็ดเมนูแปะซะนั่นล่ะสู่ผู้เฒ่ากิน แม่เฮามื้อแลงไปกินเด้อ <laughs> แม่แสน ออกมาเด้อมื้อแลงเด้อ
ปุ๊บ กึบ ทางนี้ด้วย
สามตัวพ่อเฮ็ดแปะซะอยู่นี่
อยู่ในกันเลยเนาะ
อืม
ขี่รถก็ขี่รถบ่เห็นของ
ไปเป็นคู่ดอก เรียนน้ำกลนกันเว้ยตัวหนึ่งหลอดขาไป
กำพอแต่ที่แหลกใช้อยู่
ยังบ่
นั่นน่ะยังอยู่ยังอยู่ว่าซั่น รุ่นแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอยู่แล้ว
อยู่แล้วอยู่น้ำไผอยู่น้ำลูกหรืออยู่น้ำพ่อ
อยู่แล้ว ตัว
เด้อเอา
<laughs>
ไอ้มันเอาขึ้นหลายตัว
อาเต้คือหลายโตแล้วเออพ่อเพิ่นสอน
จกจกจกตัวในสูตรว่ามันจกตัวนอก
เออ
เอ้
นี่
ยตัวงามอยู่
ตัวงามอยู่พี่น้อง หาคลิป ฝากพี่น้องเฮาทางไกล ทางเมืองหนองแน่ทางกรุงเทพกรุงไทยแน่
มันเลียนได้ไว้มันแข็งดินมันแข็ง
เออ
มาเบิ่งบรรยากาศพ่อได้
มันบ่เป็นตมคือคุปี คุปีนี่ยำเอาไป
หายคือหอดบ้านเนาะแม่เนาะ
มันอยู่ในขีดตมลึก
ยายแล้วพ่อปิ่งพ่อแล้วแรงแล้วเราเศร้าเมื่อย ถ้าสูบมันก็ว่าได้รุ่นแนวนี่แหละสูบก็ได้
แม่นอยู่
ก็ทดหน่อยว่าที่ไว้ ยอมปุ่นไปเบิดสะ
น้ำหลายโผดบ่พอมั้ง
ปลาขาว
ไม่ละ
โอ้บ้านนี้มันเว้ย
มันบ่
สี่แต้ม งามงาม
บึ้นเลยเว้ย
<laughs>
ปืนตัวอันใหญ่นั่นแหละเนาะ
เบิดแต่บ่บานนี่
เดี๋ยวมันบ่ไหนอยู่ทางเงินวานบ่ถึงจะเขีย
ได้สามบ่
เออสองใหญ่ๆ
ได้สี่ได้ห้า
ตัวใหญ่ๆสอง
บ่แม่นนี่ที่งวดนี่
แมน
วันนี้ได้ตัวใหญ่สอง
ตัวซ้ำแขนข่อยเพิ่นได้ไหม
อีหยังเด้ออยู่ทาง คือไผบึ้นรถ อยู่แหอยู่บ่โอ้ยอยู่นอกแหตัว งูมาโหลดก็ได้ตัวนอกแหก็ได้
แม่น
อีหยังปลาบ่
อืม
ของสาธารณะ
นั่งซื่อๆนะทา
เอาเบิดแล้วแหละ
ทาหื้อ
ยายแล้วสอนทางนั้นปลากับมาทางนี้ที่เรามาเขาแห ร้านเคยเพิ่น <laughs> นี่น้ำเพียงนี้พี่น้อง เพียงกลางขาน้องเตะ
ดึงออกจากดึงออกที่เต้
พ่อใหญ่หน่อยพี่แต่อยากหัวแห้งได้พี่น้อง
อย่าเฝ้านั่นดึงว่าดึงให้มันกลางออก
พ่อใหญ่หน่อยแต่อยากหัวแห้งหวานหวานเอาตั้งแต่นะ <laughs> หวานเอาตั้งแต่หื้อไม่
มาเอาพูดแม่พ่อ
เราหิวเขาเราไปกินเขา
แม่มันให้หาให้ยายอยู่
อืม
ย่านให้ยายหิว
เดี๋ยวดึงนี่ออกไป
ถือบ่ยาย
เอาแม่
มันก็เกี่ยวมันไป จังซี่นะแม่ ออกแหตั้งหลายรอบเว้ย เพื่อสิเข้า
เพื่อสิเข้า เพื่อสิได้ บ่แม่นมีคนย่ำฮอยให้มันแจบลงบ่จัก
โอ้
<laughs> บ่
คือเก่า
ฮอยตีนนะมันแกน ขี้ดินมันแกน ปีกายเฮาสูบน้ำบกนะแม่ ฮอยแตกเหิบ เออ จังว่ามันบ่ลมติละปีนี้ ไคแน่อยู่
เอาขึ้นเทิง
ปีกายเฮาสูบก็ยังลมว่าซั่น เอาปลาก็บ่ได้เบิดดอก ปีกายก็ได้
ถ้าอยู่บ่ไปนำอาดล่ะ
นี่มัน
เอาเฮ้อแล้วรอบนี้ เดี๋ยว รอบหน้าจังเบิ่งใหม่ ลงแต่คลิปอันตึกแหนละมื้อนี้ <laughs> คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า